เดชาพาดูที่ดินสวยราคาจับต้องได้ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาในเรื่องของราคาซื้อขายที่ดิน ซึ่งสูงกว่าปกตินะครับ ก่อนจะฟังคำแนะนำครับของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นี่นะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่า ที่ดินไม่สวยจริงแต่ราคาสูงมาก ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ในการที่เราจะคุยกับเจ้าของที่ดินในการที่จะกำหนดราคาซื้อขายที่ดินว่าเราจะขายเท่าไหร่ เราควรให้คำแนะนำที่เป็นกลาง และก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุด เพราะว่าถ้ากรณีเราไปขายในราคาที่เป็นอนาคต โอกาสที่เราจะได้ขายในอนาคตก็เป็นไปได้คำว่าได้ขายในอนาคตคือปัจจุบันคุณจะไม่ได้ขายนั่นเองนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเข้าไปถึงกันได้หมดแล้วนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ในการที่จะตั้งราคาซื้อขายที่ดินหรือซื้อขายบ้านหนึ่งนะครับ เราจะต้องให้เจ้าของที่ดินเนี่ยศึกษาราคาตลาดก่อน ราคาตลาดแถวนั้นเป็นยังไงบ้าง จากนั้นก็ไปศึกษากับราคาประเมิน แล้วค่อยเอามาเปรียบเทียบว่าราคาที่จะขายจริงณปัจจุบันเนี่ยเราควรที่จะอ้างอิงกับปัจจุบันหรือเปล่า ควรจะเป็นราคาเท่าไหร่ ขอบคุณมากครับ ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ